มีคนบอกเราว่า เราสิเฮ็ดอิหยังก็อย่า เราต้องรู้จักรอคอย รอคอยเวลาแห่งความสำเร็จให้มันได้ แม่นบ่เจ้
ถูกต้องแล้วแต่ขนาดเราเรียนหนังสือเนาะตั้งแต่อนุบาล จนจบมหาวิทยาลัยเราก็ยังรอคอยได้
อืม
จักสิได้เฮ็ดงานหรือบ่ได้เฮ็ดงาน <laughs> ก็รอคอย แม่นบ่รอคอยความสำเร็จจักปีหือจนได้จบมหาวิทยาลัยน่ะ
แม่น อืม หลายปีอยู่เด้อ น้อ
เออ แม่นส่งลูกเรียนเนาะ
แม่น
กะกะรอแม่นบ่
แม่น
อืม ไปบัดนี้เราไปรดต้นไม้ให้แม่แหน่อันนี้ต้นบักม่วงเพิ่งปลูกเนาะแป๊บเนาะประมาณได้เท่าใดแล้วแป๊บก็ยังท่าเนาะ
แม่น ต้นมะม่วง คุณยายสายเนตรเป็นคนปลูกจ้า ต้นหมากม่วงมัน อันนี้ขยับมาอีกนิดนึง
อืม
มันจะเป็นต้น
อ่า อันนี้ต้นต้นมะม่วงอะไรครับ
เขียวเสวย
อืม ลายมือแม่บ่นะใช่ไหม
ลายมือคุณแม่
อืมโอเค